ก็ <coughs> สวัสดีนะครับ พี่ๆนะลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ผมช่างเสนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตผลงานให้ลูกค้าได้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้วันที่ 3 มีนาคมนะครับ วันที่ 3 มีนาคม 68 เนาะ สำหรับตัวงานวันนี้ก็ได้เก็บรายละเอียดไปเยอะมากแล้วนะครับ ก็กำลังใกล้จะได้เคลือบเงาแล้วนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตปิดพัดลมก่อน ครับใกล้ใกล้ที่จะได้เคลือบเงาแล้วนะครับ เนี่ยครับผลงานผมก็เก็บรายละเอียดรอ <coughs> แล้วก็เมื่อวานมีลูกค้า โทรมาตำหนิผมเนาะตามที่ผมออกไปไลฟ์สด เมื่อคืนนี้เนาะ ก็ลูกค้าโทรมาตำหนิบอกว่าผมไม่รีวิวของเขานะครับเขาเลยยกเลิก นะ เขาอ้างข้ออ้างมาแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวนี้ นะครับ เป็นตัวนี้ นะครับเป็นท้ายชิงชัน ขนาดผมขายให้พี่เขา นะครับผมก็ลดให้นะครับผมก็ลดให้ นะเป็นท้ายชิงชันอย่างดีแต่ว่าสเปค ตัวนี้พี่เขาสั่งมามันจะเป็นมินิครับตัวนี้เนี่ย ก็คือมันจะเป็นพี่เขาสั่งมาเป็นมินิ นะครับเป็นงานคลอง นะครับงานคลองงานพุ่มพวกนี้เนาะเป็นชัก55นะครับช่วงชักจะอยู่ที่55รางจะอยู่ที่110ปลายจะอยู่ที่35เป็นท้ายชิงชันเป็นงานศูนย์นะครับไกระฆังอย่างดี เนี่ยครับ จริงๆพี่เขาสั่งแค่ท้ายกระรางนะทุกคนก็มันก็ไม่ได้เยอะอะไร เนาะไม่ได้สั่งพร้อมใช้งานด้วยนะตัวนี้ เจาะช่องไกระฆังอะไรเรียบร้อยแล้วนี่จะเตรียมจะได้ส่งแล้วเนี่ย นะเตรียมจะได้ส่งแล้ว พี่เขาบอกเมื่อวานนี้ผมลงคลิปไปพี่เขาบอกว่าผมไม่รีวิวของงานของเขานะมันเป็นข้ออ้างนะทุกคนมันเป็นข้ออ้างจริงๆก็คือผมก็รีวิวรวมๆบางที คลิปมันยาวไปแล้วก็ งานยังไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่เนาะก็รีวิวเป็นบางชิ้นบางอันก็เหมือนอัปเดตให้ลูกค้าได้ดูนะครับ <coughs> เนาะ แต่วันนี้ก็เดี๋ยวมาแจ้งให้รู้ทุกคนเลยนะของใคร เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะถ่ายรูป ส่งไปให้ลูกค้าอีกทีนึงนะของท่านไหนอันไหนแต่ผมก็ทยอยถ่ายแล้วก็ส่งไปให้แล้วเพราะว่าผมทำงานคนเดียว แล้วก็ทั้งถ่ายรูปทั้งทยอยส่งนะครับ เดี๋ยวผมดูลำแรกเลยลำนี้ก็เป็นทรงคานเหวี่ยงของพี่แจ็คนะครับพี่แจ็ค JNT พี่แจ็คเนาะ <coughs> เนี่ยครับ ผมก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งวิดีโอให้พี่เขาแล้วเนี่ย มันกระโจมคอนี่รีดไปเรียวๆไปเลยไหม เรียวๆไปเลยรับกับรางไปเลยเห็นไหม มันจะเรียวๆยาวๆรับไปเลยคลาสสิกคลาสสิกครับ ตัวนี้ก็ของพี่วันชัยก็โทรหาพี่เขาแล้วเมื่อตอนกลางวัน เป็นงานไม้พยุง นะครับ เป็นยกยิง นะครับเป็นไม้ท้ายพยุงพยุงไฟ ออก แดงๆไฟไฟ พยุงไฟลายสวยนะครับ ดูลายดูให้ดูลายใกล้ๆลายไม้ ดูลาย เห็นไหมนี่ นะครับลายไม้นี่ถ้าดูไกลอาจจะมองไม่ชัด ต้องดูแบบว่าใกล้ๆมันจะเห็นลายของมัน เห็นไหมครับเนี่ยลาย เนี่ยครับ ลายพยุง แล้วก็ลำนี้ของพี่เอ็มตัวนี้เป็นงานศูนย์ เนาะตัวนี้พี่ก็สั่งมา ก็เป็นท้ายชิงชัน อยากได้มีตาหน่อยก็เนี่ยมีตาไม้แล้วก็ลงใต้ท้องก็ลาย ตัวนี้ชัก60นะครับ ตัวนี้ก็ของพี่เปานะครับนี่พี่เปา เป็นเล็งราง กำคอประดูเล็งรางนี่ครับ รางฝั่งทองเหลืองนะครับ อีกฝั่ง ก็สวยๆเลย นะรีวิวให้มันครบทุกคนเดี๋ยวลูกค้าจะมายกเลิกผมอีก ผมเลย นะครับ ก็คือที่ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะถ้าลูกค้าท่านไหนจะเอาเนาะ ตัวนี้เป็นมินินะเป็นกึ่งมินิชัก55ราง110เซน นะครับราง110เซน ปลายจะอยู่ที่35นะครับปลาย35หัวท้ายเดี๋ยวผมวัดให้ดูหัวท้ายมันยาวอยู่นะ ประมาณ1.50 เมตรเลยมั้งเนี่ย เห็นไหมตัวรางจะอยู่ที่100นี่ครับ เนี่ยนะ หัวท้ายจะอยู่ที่142นะครับหัวท้าย142นะก็พอดี สายพุ่มซุ่มยิง นะตัวนี้ งานจะเสร็จแล้วแล้วพี่เขามาโอ้พี่เขามาอะไรก็ไม่รู้นะครับก็คือถ้าเป็นสเปคปกติผมก็ไม่ค่อยได้ซีเรียสเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่าถ้าเป็นสเปคปกติก็คือส่วนมาก มันขายง่ายพูดง่ายๆก็คือมันขายง่ายเพราะว่า มันเป็นแบบว่า คนเรามันใช้งานทั่วไปไงใครๆก็ใช้แบบเป็นสเปคปกติก็คือชัก70 75แบบนี้เนาะก็ แบบนั้นก็ขายออก ได้ง่ายหน่อยนะทุกคนได้ง่ายหน่อยพูดตามตรงเลยเพราะว่า มันเป็นสเปคพื้นฐานไง แต่นี่มันเป็นแบบว่าสั่งทำไงเป็นสั่งทำแล้วสั่งทำเป็นมินิ เนาะ ตัวนี้ ก็รอดูอีกทีหนึ่ง ก็ลำตัวมือสอดตัวนี้ของพี่ไซทูน นะก็ถ่ายรูปให้พี่เขาแล้วนะตัวนี้พี่ไซทูนก็เป็นรางฝังทองเหลือง นะครับงานมือสอด นะตัวนี้ถ้าไม่ฝังทองเหลืองก็ราคาจะอยู่ที่ 3,400 บาทนะครับ นะ 3,400 นะครับ 3,400 บาทตัวนี้ แล้วก็ลำนี้ ก็ขอบคุณมากๆเมื่อคืนนี้พี่อาร์ตทักมาหาผมนะตัวนี้พี่อาร์ตเขาก็ปิดไปจริงๆมันว่างครับลำนี้ตัวกำคอก็หลุดจองแต่ว่า พี่อาร์ตเขาเห็นแล้วก็ เขาปิด นะครับเขาปิดไปลำนี้ นะครับก็ขอบพระคุณมากๆนะพี่ ที่ช่วยอุดหนุนนะตัวนี้ก็คือมันเป็นสเปคปกติไงครับตัวนี้ก็คือมันจะอยู่ที่ชัก70ไง ชัก70 75ก็คือเราใช้งานปกติทั่วไปได้ ครับ ตัวนี้ก็ขอบคุณพี่อาร์ตนะเนี่ย มันกระโจมคอผมจะรีดเรียวทุกอันเลยนะจะรีดเรียวๆไปเลยแบบเหมือนกันเลยเรียวๆลงมา แล้วก็ตัวนี้ก็ของพี่อลาดิน นะครับตัวนี้ของพี่อลาดิน ก็เดี๋ยว นะครับใส่ไกระฆังให้อีกทีหนึ่ง นะครับของพี่อลาดินเดี๋ยวใส่ไกระฆังให้ นะครับของพี่อลาดินเป็นกำคอล่องนิ้วไม้ประดู่นะครับ ถ้าเป็นตามสเปคปกติที่ขายก็คือจะราคาจะอยู่ที่ 4,600 นะครับ เป็นไกเซฟนกซะเป็นไกเซฟข้างซ้ายขวาปกติเนาะเป็นไกนกเซฟข้างซ้ายขวาปกติตัวนี้จะอยู่ที่ราคาจะอยู่ที่ 4,600 ตัวนี้จะอยู่ที่ 4,400 นะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ นะถ้าตัวนี้ถ้าทรงมือสอดถ้าเป็นงานศูนย์จะอยู่ที่ 4,900 นะครับ แล้วก็ราคาจะต่างกันก็คือแล้วแต่ว่าลูกค้าจะใส่ option เสริมอะไรก็คือเป็นไกระฆัง หรือว่าจะเอาเป็นไกระฆังแล้วก็เป็นไม้อะไรแบบนี้เป็นไม้กระพี้ก็เพิ่มพยุงก็เพิ่มนะครับแล้วก็ใส่เป็นของแต่งปีกแต่งอะไรแบบนี้ก็ต้องได้เพิ่มเอานะครับลูกค้าอยากแต่ง นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ของพี่นักล่านี่ครับงานไม้กระพี้เขาควายนะครับคมๆดำๆเลย ให้ดู โดนแลกเกอร์โดนมันจะดำเมี่ยมเลยนะ มันจะออกสีประมาณนี้เลย เห็นไหม นะครับที่เห็นขาวๆคือมันยังไม่โดนน้ำโดนอะไรนะพวกนี้เห็นไหมสีมันจะออกเลยนะทุกคนเห็นไหม สีแต่ละท้ายนี่เห็นไหมนี่ พยุง นะพี่ก่อน ให้ดู เห็นไหม ครับดูเยอะไม่ได้ นี่ไงเห็นไหมสีของมันเวลาเราโดนเลกเกอร์สีมันก็จะสวยมันก็จะแจ่มพอทำเสร็จนะพูดง่ายๆเอาพี่นักล่าครับตัวนี้ก็ นี่เลยให้ดูอีกฝั่งหนึ่งไก่ละครัง นะครับ รอไกละครังมาเจาะเซฟข้างซ้ายขวานะครับตัวนี้นี่ครับ ใส่ของแต่ง ตัวนี้ก็ไม่ยาวเท่าไหร่ของพี่เขาสั่งมาเป็นมินินะเป็นมินิเหมือนกันนะตัวนี้ พี่เขาสั่งมา ตัวนี้ชักเท่าไหร่วะชัก60หรือเปล่าไม่แน่ใจหรือเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน ชัก65ใช่นี่ชัก65พี่ก็สั่งมาชัก65ของพี่ก่อนชัก70เนาะณตอนนี้ที่ยังว่างอยู่ก็คือจะมี ตอนนี้ไอตัวนี้ของพี่ไม้ลืมครับโทษทีนะลืมรีวิวนี่พี่ไม้นะ ตัวนี้พี่เขาให้ขัดทำสีใหม่นะครับตัวนี้ ขัดตัวนี้ขัดแล้วก็ทำสีใหม่ใส่ราง ขอบเหลือนิดเดียวมันเป็นรางอลูมิเนียมแล้วมาเปลี่ยนใส่รางไม้ นะครับ นี่นะ มีว่างก็คือเป็นผายิงหนูตัวนี้ไม้มะลิ นี่ครับเรียวปลาย ดูดิสวยๆเลยนะพี่ นะครับนี่ นะครับ 2,000 ตัวนี้นะครับ ค่าจะส่งก็200นะครับหรือว่าพี่ก็ทักมาจะเอาจริงๆทักมาสอบถามมาคุยได้พี่ตกลงราคากันได้นะครับไม่ซีเรียสใจดีนะไม่นะครับใจดีแล้วก็ตัวนี้ เป็นท้ายพยุงไฟตัวนี้ก็ จะปล่อยเหมือนกันถ้าปล่อยตัวนี้ออกตัวยกยิงออกนะ ผมก็จะเอาตัวไอ้ตัวที่พี่เขาหลุดจองตัวนี้มินิมีชักมินิ55นี่เอาไว้ยิงไม่งั้นก็เนาะ ถ้าปล่อยตัวนี้ออกนะก็เอาตัวนี้ไว้ นะผมก็มียิงอยู่จริงๆเนี่ย ที่ผมใช้ยิงก็บอกเดิมผมก็มีอยู่เนาะ ตัวนี้เป็นมินิ นะครับมินิชัก60ชัก60ครับ เป็นพยุงไฟนะครับท้ายเป็นพยุงไฟ ใส่เป็นเซฟข้างนี่ครับนี่ รางประดู่ วัดความยาวให้ดูครับ บางทีผมตอนผมรีวิวงานบางทีผมไม่ได้รีวิวทุกท่านเพราะว่าคือหนึ่ง แบบเนี้ยผมเลิกงานมันค่ำแล้วประมาณ 5-6 โมงตะวันจะลับฟ้าแล้วก็ ความยาวอยู่ที่118 เซน18 19 เซน นะครับ118 19 เซน นะครับ แล้วก็ตัวงานท้ายเปล่าที่ลูกค้าสั่งมาก็นี่ครับ <coughs> นี่ ของพี่ตัวนี้พี่เขาอยู่สกลนครเหมือนกันครับตัวนี้นี่ครับ ก็เดี๋ยวรอทำสีพร้อมกันนะพี่นี่ครับของพี่อะไรนะ นี่ครับผมก็รีดเห็นไหมปลายรางเรียวๆอะไรไปแล้ว ใส่รางอลูมิเนียมแต่จริงๆมันจะใหญ่หน่อยเพราะว่า ทำใส่เป็นรางไม้งานศูนย์เนาะแต่ว่าเซาะร่องใส่รางอลูมิเนียม22มิล ก็พอดีเผื่อพี่อยากใส่อนาคตพี่อยากใส่เป็นรางไม้ก็มาเซาะขยายร่องเพิ่มก็ ใช้ได้ แล้วก็อีกอันก็เป็นตัวนี้เป็นท้ายคานเหวี่ยงตัวนี้ก็เดี๋ยวรอส่งให้พร้อมกัน ครับก็เลียวให้เรียบร้อยแล้ว ของพี่อะไร พี่ตัวนี้ที่เขาสั่งมาเดี๋ยวผมส่งให้พี่รอทำสีพร้อมกันเดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมถ่ายรูปให้พี่เขาดู แล้วก็ท้ายอีกอันหนึ่งก็เป็นของพี่หล่อพี่เท่พูดที นี่ครับ ของพี่เท่ก็เสาะร่องแล้ว แต่ยังไม่ทันได้ขัดมันค่ำก่อนครับ เนี่ยของพี่เท่งานไม้มะลิดนี่ครับ งานไม้มะลิด เนาะ สวยๆเลยลายโหดๆจัดๆนะครับ นี่เลยนะครับต้องอัปเดตให้ลูกค้าได้ดูกัน ทุกกระบอกเดี๋ยวมันมีปัญหาอีก <laughs> นะครับเดี๋ยวมันมีปัญหา บางทีถ่ายคลิปลงไปนานๆนะครับลงไปนานๆมันอัปโหลดเวลาอัปโหลดลงช่อง YouTube มันจะช้านะเพราะว่าผมไม่ได้ตัดต่อนะครับ ก็คือจะใช้เป็นมือถือเครื่องเดียวเลยนะครับถ่ายแล้วก็ ไม่ได้มีตัดต่ออะไรเลยนะครับถ่ายเสร็จแล้วก็อัพลงเลยนะครับ ให้พี่ๆน้าๆได้ชมกันเนาะ บางทีถ่ายเป็นครึ่งชั่วโมงแบบนี้นะครับหรือชั่วโมงหนึ่งนี่โหนะครับอัปเดตวันเป็นวัน นะครับกว่ามันจะอัปเดตเสร็จนะ บางทีโอ้มันใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงยังไม่เสร็จเลยนะทุกคนถ้าถ่ายนานๆนะถ้าใครทำช่อง YouTube นะจะรู้เลยนะถ้าใช้เป็นมือถือถ่ายนะ ส่วนมากจะถ่ายแค่ประมาณ20นาทีเต็มที่ไม่เกิน30นาทีนี่ก็โอ้โหเวลาอัปโหลดคลิปนะครับเวลาอัปโหลดคลิปลงนี่โห นานนะครับนานนานนานนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวผมขอเก็บอุปกรณ์นะครับ เลิกงานนะครับผมถ้าท่านไหนสนใจก็ทักมาหาผมได้เลย นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะลูกค้าทุกๆท่านเนาะ นะครับ ถ้าท่านไหนชอบผลงานก็ฝากกดติดตามนะครับ ไว้ด้วยเนาะ นี่นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องสวัสดีครับ